เอามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กับไผ่ธรรมดาวันหยุดนะจ๊ะ เอาข้าว มื้อนี้เฮาได้ตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักหุ่งกับหม่ำทอดเนาะจ้ะนี่ แล้วก็แกงปลาใส่ผักกาด เอาใส่นี่ก็ได้ กินข้าวเช้ากับไผ่ธรรมดาวันหยุด มาเด้อเกเดน <laughs> กินเป็นอยู่ดอก มีผักกับผักกันกาดหินฝรั่งเนาะ แล้วก็ดอกแคสด แล้วก็หัวผักกาด หัวแรดิช ส้มตำ หม่ำ กระเทียมพริก แกงผักกาด ใส่หัวปลา เอาหม่ำคนละชิ้น เดี๋ยวสิบีเบิ่งพี่น้อง นี่ อันนี้เขาทอดเอานะจ๊ะ เอากินเลยลูก กินเลย ส้มแล้ว เอาไว้หลายมื้อยังส้มอยู่ กินเลย ครับ น้ำมาอีก ถึงบ่ได้แกงปลา กินข้าวแบบบ้านๆ ต่างแดน กระเทียม กัดก็กระเทียมถูก ส้มตำกินเมื่อไหร่ก็แซ่บ ใส่มือหยุมกินโลดเหมือนบ้าน ลูกชิ้นดอกแคสด ดอกแคฝรั่ง กินสดก็ได้จ้ะ หอมหวาน กลิ่นออกหอม เห็นไหม กินสดกับตำบักหุ่งคือเข้ากัน คือจั่งนั่นเลย หอม กินสดกับตำบักหุ่งเข้ากันเลย เข้าท่าตัวละ หม่ำเยอรมัน เป็นหยังคือว่าหม่ำเยอรมันเฮ็ดอยู่เยอรมันเนาะ กัดกับกระเทียมสดเข้ากัน ดอกแคกินสดกับตำบักหุ่ง ลองเบิ่งแซ่บ ว่าสิแกงส้มแลง เบิ่งก่อน หาแนวใส่ก่อน นะ ลองกินกับตำบักหุ่ง อร่อยฮะ ออกกลิ่นดอกไม้ละ แต่บ่ได้กินแฮง เดี๋ยว กินสดคล้ายๆ เป็นพวกถั่วเลย คือกี้ไผแล้วมันน่ากินผักอันนี้บ่เป็นเนี่ย เหมือนพากิน ต้มหนังหมูไปบ่ทันแล้วอยู่
บ่จักถั่วเลย
กินสดคล้ายๆ ถั่วเนาะ กินรสชาติ มื้อนั้นแกงใส่นกแฮงคัก แซ่บ กินสดก็ได้เด้อพี่น้อง คล้ายๆ กินแบบถั่วพูเนาะ กินสด คล้ายๆ ถั่วพูไทย แล้วกินบ้านๆ อยู่ต่างแดน เคยกินจังซี่บ่ต้องลืม บ่ต้องคิดฮอดประเทศไทยเด้เนี่ย อยากกินหยังก็เฮ็ดกิน ติดใจเราไปแล้ว กินสดก่อน กินสดแซ่บกว่าอันเฮ็ดกับข้าวแซ่บคือกันล่ะ คนละอย่าง อีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ พอดีเบิดนี่ ตำบักหุ่งแซ่บ กินข้าวกับลูกกับเต้า โอ้ย แม่ง เดี๋ยวสิขออนุญาตกินต่อนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มากินแซ่บๆ ให้พี่น้องหิวข้าวนำซื่อดอกค่ะ มีตำบักหุ่งกับแกงปลา แล้วก็สิกินต่อเนาะค่ะ กับหม่ำ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเฮาเด้อค่ะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ